สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัตชี่ตา ชาแนลเด้อค่ะ มื้อน้อง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จะแม่นทำบุญมาหลาย ลาภปาก ลาภปากค่ะ ลาภปากค่ะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ บรรยากาศบ่ต่างจากไปกินอยู่อนุสาวรีย์เลยค่ะ ไม่ต่างจากก๋วยเตี๋ยวพระนครเลยค่ะพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บแฮง โอเคเด้อค่ะ มาอัปเดตชีวิต คุณนะ อิหยังอีกคุณนะคะ เจ้าของบ้านบ่ขอเปิดหน้าเลยค่ะพี่น้อง นะ เจ้าของบ้านบ่ขอเปิดหน้าค่ะ เอาค่ะ นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ แค่นี้แหละค่ะ